นี้
ใช่ค่ะ ยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้แต่ว่าตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศแบบสดๆเลยผ่านระบบสี่จี
อืม ครับ อืม
ของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเกาะติดอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ จะไปติดตามบรรยากาศที่สวนหมื่นบุปผาหรือว่าสวนไม้ดอกเมืองหนาว
ครับ อืม เอ๊ะ ไม้ดอกเมืองหนาว แต่ไปอยู่ที่ปักใต้
ภาคใต้
อา ยังไง
อำเภอเบตงนะคะ
ๆ
จังหวัดยะลานะคะหนึ่งจุดหมายสำคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเดินทางไปเยี่ยมชมด้วย
ครับ
ภายใต้กิจกรรมค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยว เที่ยวใต้สุดใจพร้อมผลักดันให้เป็นเมืองต้นแบบการท่องเที่ยวนะคะคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ด้วยเบตง
อืม
Net Zero หรือว่าชูซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่จังหวัดยะลาด้วย ติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ กับการรายงานสดกับคุณณัฐยาใสวิริยะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่สวนหมื่นบุผาค่ะหรือสวนไม้ดอกเมืองหนาวตำบลตะเนาะแมเราอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะซึ่งจุดนี้ค่ะก็จะเป็นอีกจุดสำคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางมาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามการท่องเที่ยวค่ะภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะเที่ยวใต้สุดใจณจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสค่ะโดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเดินทางต่อเนื่องจากจังหวัดปัตตานีนะคะเข้าสู่พื้นที่จังหวัดยะลาค่ะสักการะนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยะลาจากนั้นค่ะก็เดินทางต่อเนื่องนะคะไปติดตามการดำเนินงานของศูนย์ขออภัยค่ะเป็นอุทยานการเรียนรู้จังหวัดยะลาหรือว่า ที เค Park ยะลานั่นเองนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยให้กับคนในพื้นที่จังหวัดยะลาแล้วก็ใกล้เคียงค่ะจากนั้นในช่วงบ่ายวันนี้นะคะก็จะเดินทางค่ะต่อเนื่องเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอเบตงโดยพื้นที่ของอำเภอเบตงนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่รัฐบาลนะคะมุ่งมั่นเดินหน้าค่ะในการผลักดันการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือเบตง Net Zero ค่ะรวมถึงชูในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยค่ะ สำหรับบรรยากาศเช้านี้เลยนะคะที่สวนหมื่นบุผายังคงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามของสวนไม้ดอกเมืองหนาวแห่งแรกแห่งเดียวของภาคใต้กันอย่างต่อเนื่องซึ่งสวนหมื่นบุผานะคะตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านปิยมิตรสองตำบลตะเนาะแมเราอำเภอเบตงจังหวัดยะลาก่อตั้งขึ้นโดยสมาชิกในหมู่บ้านทั้งหมดเลยค่ะซึ่งเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยอดีตคอมมิวนิสต์มาลายาอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยสวนไม้ดอกเมืองหนาวเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงแนะแนวทางการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวให้กับชาวบ้านเมื่อครั้งเสด็จเยือนครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มองว่าบริเวณนี้ค่ะตั้งอยู่ในหุบเขาแล้วก็มีอากาศที่หนาวเย็นเหมาะสมต่อการเพาะปลูกก็ทำให้ชาวบ้านค่ะต่อยอดสู่การสร้างงานสร้างอาชีพและขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นเรื่อยมาโดยการเยี่ยมชมสวนเมืองบุผาแห่งนี้นะคะคณะนายกรัฐมนตรีจะพบปะทักทายกับพี่น้องประชาชนที่มารอต้อนรับและชมการแสดงจากชนเผ่าลาหู รวมไปถึงสมาชิกชุมชนด้วยค่ะจากนั้นนะคะก็จะเดินเยี่ยมชมบูธหน้าพิพิธภัณฑ์และกิจกรรมต่างๆจากหลายภาคส่วนรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนแล้วก็จะเดินชมค่ะบรรยากาศนะคะแล้วก็มีการนั่งรถรางด้วยค่ะไปชมในส่วนของบรรยากาศสวนหมื่นบุผารวมถึงชมแปลงผักและผลไม้ปลอดสารพิษทั้งนี้นะคะเราได้พูดคุยกับคุณโตหองด้วยค่ะเป็นประธานกลุ่มก็บอกว่าเตรียมพร้อมในการต้อนรับท่านนายกเป็นอย่างเต็มที่เลยค่ะ สำหรับการมาเยือนก็ดีใจในโอกาสนี้นะคะสวนหมู่ผาค่ะมีรูปปั้นสุดหล่อนะคะเป็นรูปปั้นสุดหล่อที่ไร้ชื่อค่ะซึ่งเขาอยากจะคอยมอบความสุขแล้วก็มอบดอกไม้กับนักท่องเที่ยวแต่ว่ายังไม่มีชื่อโดยโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาในครั้งนี้นะคะก็จะให้ท่านนายกค่ะได้ตั้งชื่อให้กับรูปปั้นหนุ่มหล่อ ตัวนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของประธานกลุ่มพูดถึงการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับท่านนายกแล้วก็ไปฟังเสียงของนักท่องเที่ยวค่ะในการมาเที่ยวในครั้งนี้กันค่ะ
โครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระรามดิษอำเภอเบตงจังหวัดยะลาสวนเมืองบุพา ทั้งทุกคนก็เตรียมความพร้อม ที่จริงเราเตรียมพร้อมตั้งแต่อยู่เสมออยู่แล้วใครมาก็จะได้เห็นว่า ดอกไม้บานตลอดสุดชื่นทั้งหมดดอกไม้มีสามหมื่นกว่าต้น เต็มบานตลอดมาเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว ทุกคนที่มาเยี่ยมชมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะวันนี้เราก็จัดพิเศษขึ้นมา คนงานไม่ว่าสมาชิกของสมาคมปิยมิตรไทยเราก็จะมี ต้อนรับ อย่างอย่างอบอุ่น ให้ท่านนายกมาถึงแล้ว นึกไม่ถึงคาดไม่ถึงที่นี่เน้น คาร์บอน สุทธิ net zero ครับ จะสังเกตสังเกตดูว่ารีสอร์ทที่นี่ เจ็ดสิบเก้าห้อง ไม่ต้องแอร์ครับ อากาศธรรมชาติครับ เพราะว่ามาถึงที่นี่กลางคืนประมาณยี่สิบองศาบวกลบถึงตอนนี้ลมที่พัดมายังเย็นอยู่ เนี่ยทั้งปีเลยเนี่ยจุดเด่นของที่นี่ครับ แล้วในสวนเมืองบุพาตรงนี้เราแบ่งเป็นสี่สวน สวนที่หนึ่งคือฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามสวนสวรรค์เมืองบุพา จะมีจุดหลักก็หลายอย่าง ดอกไม้ที่หลายชนิดที่หาดูยากแล้วก็ตรงนี้เป็นสวนสวนผีเสื้อเมืองบุพาครับ เช้าเช้าบางช่วงนะครับเราจะเห็นผีเสื้อเต็มเลยก็แสดงว่าระบบนิเวศที่นี่ดีครับก็ข้างบนจะมีสวนมังกรเมืองบุพาครับ อีกอีกด้านหนึ่งสวนผลไม้และผักปลอดสารพิษครับ จัดสวนครั้งนี้เราเน้นสามจุดนะครับสามสามอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งคือเราเน้นธรรมชาติ ที่สองคือ สร้างเชื่อมโยงกับประวัติ ที่สาม ต้องมีเอกลักษณ์
อากาศดีมากเลยครับ เหมือนเหมือนไปเชียงใหม่ แต่อากาศบริสุทธิ์กว่าครับ ครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีการเผาป่าเลย ประทับใจทุกส่วนเลยครับที่นี่สะอาด ไม่มีขยะครับอากาศดีมากครับ อยากให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ มาลองมาเที่ยวที่เบตงจังหวัดยะลา ที่นี่ปลอดภัย ไม่ได้อันตรายเหมือนอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
ค่ะการมาเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองเบตงและสร้างความมั่นใจด้านการท่องเที่ยวให้กับพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะในการเป็นเมืองแห่งการได้รับอากาศบริสุทธิ์ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงนิเวศสู่การท่องเที่ยวต้นแบบมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์และอีกไฮไลท์นะคะที่มาเยือนเบตงแล้วไม่ควรพลาดคือการได้ไปสัมผัสกับทะเลหมอกไอเวงและแวะชิมส้มโชกุนขึ้นชื่อที่สวนส้มนะคะเป็นสวนช้างส้มโชกุนเบตงมีเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลตาน้อแมเราะอำเภอเบตงเต็มไปด้วยต้นต้นส้มโชกุนนะคะกว่า หนึ่งหมื่น ต้นเลยทีเดียวค่ะและขณะนี้ก็กำลังให้ผลผลิตนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้คาดว่าปีนี้จะสามารถส่งออกผลผลิตนะคะส้มโชกุนได้มากกว่า หนึ่งพัน ตันรองรับความต้องการของผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยทีเดียวค่ะนอกจากการท่องเที่ยวแล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะเดินทางไปยังร้านอาหารบ่อปลานิลสายน้ำไหลโกงิ้วค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสายน้ำไหลตำบลตะนอแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยปลานิลนะคะถือเป็นปลาเศรษฐกิจของอำเภอเบตงที่มีวิธีการเลี้ยงแบบระบบสายน้ำไหลสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาอย่างมากเลยทีเดียวอีกทั้งตลอดตลาดนะคะยังมีความต้องการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีด้วยลักษณะเด่นก็คือไม่มีกลิ่นคาวไม่เหม็นกลิ่นโคลนเนื้อแน่นและมีรสชาติที่หวานค่ะทำให้ปลาของที่นี่มีมูลค่าสูงถึงตัวละ สามพัน บาทเลยทีเดียวสำหรับการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการส่งเสริมสินค้าปลานิลสายน้ำไหลเบตงและปลาพวงชมพูฮาลาบาลาสู่การผลักดันเป็นสินค้าขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ เพื่อให้เป็นที่รู้จักในระดับโลกต่อไปโดยปลานิลนะคะสามารถทำได้หลากหลายเมนูและในครั้งนี้ค่ะเชฟชื่อดังระดับประเทศอย่างเชฟชุมพลแจ้งไพรก็จะมารังสรรค์เมนูปลานิลสายน้ำไหลเสิร์ฟให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะได้รับประทานกันอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือบรรยากาศสดๆที่สวนหมื่นบุตรผาค่ะหรือสวนไม้ดอกเมืองหนาวตำบลตาน้องแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาสำหรับภารกิจของท่านนายกนะคะภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สุดใจไม่ได้จบเพียงเท่านี้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะคณะท่านนายกค่ะก็จะเดินทางต่อเนื่องนะคะไปยังเมืองประวัติศาสตร์นราธิวาสต่อไปค่ะ
ขอบคุณด้วยเนาะ
ขอบ ค่ะขอบคุณผู้สื่อข่าวที่รายงานครบทุก กับอ๋อใช่
มิติเลย
คุณณัฐยานะคะถ้ามีความคืบหน้าก็จะ
<laughs> ครับ อืม
รายงานให้ทราบในช่วงต่อๆไปด้วย
ใช่ โอ้โห ไฮไลท์สำคัญเลยนะเมื่อกี้ปลานิลสายน้ำไหล
อืม โอ้โห
เชฟชุมพลใช่ไหมฮะ
ใช่ชอบมากเลย
ลงไปปรุง ลงไปปรุงให้กับท่านนายกได้ทานเลย นี่แหละ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะน้องฝน
เออ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีกลิ่นคาว
อ่า
ไม่เหม็นกลิ่นโคลน
ส่วนใหญ่ปลานิลเอาตรงๆว่าเวลาทานมันจะมีกลิ่นนิดนึง
ใช
อันนี้คือ่ลบข้อด้อยออกไปหมดเลย
ใช
แล้วก็เนื้อนุ่มมาก
่ ดึงจุดเด่น
อืม